สัมผัสสยอง สวัสดีเพื่อนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ ผมชื่อยุทธนะครับ หรือบางคนเรียกทิดยุทธ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว เป็นคนจังหวัดอ่างทองครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่า เป็นประสบการณ์ขนหัวลุกที่ผมเจอมาเมื่อ สามสี่ ปีก่อน สาเหตุที่เพิ่งนำมาเล่า เพราะสถานที่เกิดเหตุในเรื่องนี้ หรือคือบ้านที่ผมไปเจอดีนั้น ปัจจุบันนี้ถูกทุบทำลายไปแล้วครับ จึงเล่าเรื่องนี้ได้โดยไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้สึกจากการเป็นพระ ออกมาทำงานใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป แต่ขอบอกก่อนว่าผมไม่ได้สึกเพราะเรื่องสีกาครับ ผมสึกเพราะต้องดูแลแม่ที่แก่เฒ่า หลังเปลี่ยนจากผ้าเหลืองมาใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นเหมือนคนทั่วๆไป ผมก็ยังหางานไม่ได้ อาศัยรับจ้างเป็นรายวันไป บ้างก็ตัดอ้อย บ้างก็เก็บผลไม้ บ้างก็เป็นมัคคนายกในงานบุญต่างๆ ได้เงิน สี่ร้อยห้าร้อย ก็ไม่ได้แย่อะไรเลย แต่บางครั้งก็แอบคิดว่า ตอนเป็นพระได้เงินง่ายกว่านี้อีก ไม่ต้องลำบากตากแดดตากฝนด้วย จนมีงานหนึ่งทำให้ผมต้องเจอกับเรื่องขนหัวลุกที่สุดในชีวิต ตอนเป็นพระอยู่วัดยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย งานที่ว่านี้คือทำความสะอาดบ้าน แต่ไม่ใช่บ้านธรรมดาทั่วไปครับ ผมจำได้ดีเลยว่า เย็นวันนั้นผมนอนเปลอยู่ใต้ถุนบ้าน เนื่องจากไม่มีงานจ้าง ป้าช่วยป้าของผมขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน แกเดินดุ่มๆแล้วพูดว่า ไอ้ทิศไปช่วยป้าทำความสะอาดหน่อย นายเขาจ้างคนละแปดร้อย ผมเด้งตัวขึ้นมานั่งทันที คำนวณแล้วเงินแปดร้อยบาทต้องสวดศพสองคืน ไม่ใช่สิ ต้องตัดอ้อยสองวันกว่าจะได้ นี่แค่ไปทำความสะอาดก็ได้แปดร้อยบาทแล้ว ผมไม่ต้องถามอะไรสักคำ ตอบตกลงในทันที ป้าของผมเป็นแม่บ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรเล็กๆแห่งหนึ่ง ผมซ้อนมอเตอร์ไซค์ป้าเข้าไปในหมู่บ้าน ระหว่างเลี้ยวไปตามซอกซอยในหมู่บ้าน ก็เห็นรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจขับสวนมา ผมได้แต่เลี้ยวมองเฉยๆ สงสัยว่าในหมู่บ้านมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น จนมาถึงที่บ้านหลังหนึ่ง มันเป็นบ้านหลังสีขาวแต่ดูเก่ามาก มีสองชั้น ชั้นสองมีระเบียงยื่นออกมา รอบตัวบ้านเป็นสนามหญ้าขึ้นรก และมีรั้วเตี้ยๆล้อมรอบเป็นเขตกัน บรรยากาศโดยรอบดูซึมๆแปลกๆ ตอนที่ไปถึงนั้น มีชาวบ้านสี่ห้าคนยืนอยู่หน้าบ้าน ก่อนจะแยกย้ายหายเข้าไปบ้านใครบ้านมัน เหลืออยู่คนเดียวคือป้านิดเพื่อนของป้าผม ผมแอบเห็นป้านิดโชว์สามนิ้วให้ป้าช่วย พูดเบาๆว่า สามคนในบ้าน แล้วยักไหล่เหมือนคนลุก ซึ่งตอนนั้นผมไม่เข้าใจว่าแกทำอะไร พอป้านิดเห็นว่าผมมองอยู่ก็แซงตีหน้าสนิท พูดว่า เอาไอ้ทิดยศมาด้วยก็ดีเหมือนกัน จะได้อุ่นใจขึ้นมาหน่อย อุ่นใจอะไรกัน แค่ทำความสะอาดบ้านกันนี่ ผมไม่รู้เลยว่าบ้านหลังนั้นเกิดอะไรขึ้น รู้แค่ว่าป้าให้มาช่วยทำความสะอาดบ้านเท่านั้นเอง และน่าเจ็บใจที่ป้าช่วยกับป้านิดแกไม่บอกอะไรเลย จากนั้นเราก็ช่วยกันหยิบหิ้วเอาอุปกรณ์ทำความสะอาดเดินกันเข้าไปในบ้าน แล้วสิ่งแรกที่สัมผัสได้หลังจะเปิดประตูบ้านเข้าไปคือ กลิ่นเหม็นอับเหมือนไม่ได้เปิดบ้านมาเป็นปี ผมต้องดึงคอเสื้อมาปิดจมูก ส่วนป้าทั้งสองคนใส่หน้ากากมาเรียบร้อยเหมือนมืออาชีพ ถึงอย่างนั้นก็ไม่วายทำหน้าเหยเกเพราะทนความเหม็นไม่ไหว เรารีบเปิดประตูและหน้าต่างรอบเพื่อระบายอากาศ สำรวจดูแล้วชั้นล่างไม่ได้รกหรือสกปรกแต่อย่างใด แค่เก็บกวาดกันนิดหน่อยก็สะอาดขึ้นมาทันตา แต่ในขณะที่ผมกวาดอยู่ที่เชิงบันไดชั้นสองก็เหลือไปเห็นเงาตะคุ่มของเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ขั้นบันไดมองลงมา อ้าว มีคนอยู่ด้วยเหรอ ผมกำลังจะทักเด็กคนนั้น อยู่ๆก็มีมือที่เรียวยาวขาวซีดของใครคนหนึ่งยื่นโผล่ออกมาจากความมืดชั้นบน ขวาหมับเข้าที่แขนของเด็ก ก่อนที่เด็กจะลุกขึ้นแล้วหายเข้าไปในความมืด แล้วทิดยุทธล่ะว่าไง ป้านิดถาม ผมสะดุ้งหันไปมอง ดูเหมือนพวกป้ากำลังเถียงกันอยู่ว่าจะทำความสะอาดบ้านให้เสร็จวันนี้หรือค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้ดี ผมจึงตอบไปว่า ไหนๆก็มาแล้วทำให้เสร็จวันนี้เลยก็ได้ ไม่ใช่อะไรหรอกครับผมอยากได้เงินไวๆต่างหาก ป้าช่วยอธิบายเพิ่มว่า นายหรือเจ้าของบ้านจัดสรรนี้เขาทำสัญญาปล่อยบ้านให้ลูกค้าเข้ามาอยู่พรุ่งนี้ ยังไงเย็นวันนี้ต้องทำความสะอาดให้เสร็จ ถึงสีหน้าป้านิดจะฟ้องว่าไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้ขัดอะไร แถมยังไล่ให้ผมเดินนำหน้าทุกคนขึ้นไปบนชั้นสองอีก ผมก็ได้แต่เดินนำขึ้นไปอย่างงงๆชั้นสองมีห้องนอนอีกสองห้อง มีกลิ่นเหม็นรุนแรงเหมือนมีสัตว์อะไรตายอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้เก็บกวาด ผมดึงคอเสื้อมาปิดจมูกเห็นบรรยากาศมืดสลัวดูซึมเศร้าอย่างประหลาด ตอนนั้นป้านิดชี้ไปที่ห้องซ้ายมือซึ่งประตูเปิดแง้มอยู่ แกสะกิดไหล่ป้าช่วย
ห้องนั้นแหละ ใช้ทิดยุทธเข้าไปสิ
ป้าช่วยยิ้มเจือนๆพูดกับผมด้วยน้ำเสียงเกรงใจว่า
ทิดยุทธเข้าไปทำความสะอาดห้องซ้ายเนาะ ป้ากับป้าช่วยจะทำอีกห้องเอง
พอตกลงตามนี้ผมก็เปิดประตูห้องซ้ายเข้าไป สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้คือลมเย็นๆที่หอบเอากลิ่นสาบสางเข้ามาตีหน้า ขนลุกตั้งแต่ขาขึ้นมาถึงหนังหัว บางอย่างในใจบอกผมว่าชักไม่ปกติแล้ว บรรยากาศภายในห้องมืดสลัว มีแต่แสงพระอาทิตย์ในยามโพลเพลที่ส่องผ่านกระจกเข้ามา ผมลองเปิดสวิตช์ไฟแล้วแต่ก็ไม่ติด สิ่งที่ผมมองเห็นคือสภาพบนเตียงนอนที่ยับเยิน หมอนและผ้าห่มกระจายอยู่คนละทิศทาง ดูเหมือนกับเคยมีเด็กๆวิ่งขึ้นมาเล่นต่อสู้กันบนเตียง ไม่พอยังมีคราบสีดำเกลอะกรังอยู่บนพื้นและมีกลิ่นเหม็น ดูสภาพห้องแล้วไม่ปกติเอามากๆและผมคงทำความสะอาดคนเดียวไม่ไหวแน่ เอ มันชักยังไงแล้วนะเกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือเปล่า แล้วอยู่ๆก็มีของเด็กเล่นชิ้นเล็กๆถูกปาออกมาจากใต้เตียงไหลมาชนเท้าผม พร้อมกับเสียงหัวเราะคิกคักใต้เตียง ผมคิดถึงเด็กที่นั่งตรงบันไดทันที ของเล่นค่อยๆถูกปาออกมาทีละชิ้นสองชิ้นเหมือนอยากให้ผมเล่นด้วย มีใครอยู่ใต้เตียงนะ ผมย่อตัวลงนั่งก้มมองใต้เตียง แต่แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าบ้านจะปล่อยเช่าพวกนี้เหล่านี้วันนี้ยังมีคนอยู่บ้านอีกเหรอ สงสัยไปก็ก้มมองเตียงไปด้วย กลิ่นเหม็นแปลกๆโชยออกมา แต่สิ่งที่เห็นคือความมืด ไม่พบตัวเด็กหรือมีอะไรอยู่ในความมืดทำให้ผมเริ่มชักไม่แน่ใจ แอบอยู่ใต้เตียงสินะ ผมได้ยินเสียงหัวเราะตอบกลับมาอย่างอารมณ์ดี ออกมาก่อนหนูเดี๋ยวน้าจะทำความสะอาดห้องให้ก่อน คราวนี้เงียบไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา แต่กลิ่นเหม็นที่โชยออกมาทำให้ผมทนไม่ไหว ผมรีบถอยห่างจากเตียงด้วยอาการมึนหัวเพราะกลิ่นเหม็นเกินจะต้าน จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดดังขึ้นมาจากอีกห้องหนึ่ง ไม่น่าจะใช่เสียงป้าทั้งสอง แต่ผมก็รีบเดินไปดูด้วยความเป็นห่วง แล้วภาพที่เห็นคือป้าช่วยกับป้านิดยืนตะลึงตาค้างมองไปที่ตู้เสื้อผ้าในห้องนั้นเป็นตาเดียวกัน ใครเป็นอะไรป้า ป้าทั้งสองหน้าซีดเผือดก่อนที่ป้าช่วยจะพูดขึ้นว่า
พวกเองได้ยินเหมือนที่ข้าได้ยินใช่ไหม
ป้านิดก็พูด
ได้ยิน เสียงมันดังจากในตู้นั่นแหละ
ถ้าเป็นอย่างนี้เสียงร้องเมื่อกี้คงไม่ใช่เสียงของป้าทั้งสองคนแล้วล่ะ และเป็นเสียงใครกัน ป้านิดพูดขึ้นว่า
ใครจะอยู่ก็อยู่เถอะกูไม่เอาแล้ว
แกว่าพร้อมกับก้าวเท้าออกไปจากห้องทันทีเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง ซึ่งก็ไม่มีใครทันรั้งแกไว้ หลังจากป้านิดออกไป เราก็ได้ยินเสียงร้องไห้สะอื้นเยือกเย็นดังออกมาจากตู้เสื้อผ้า ป้าช่วยถอยหลังไปติดขอบประตูห้อง ใครอยู่ในตู้อะป้า
กูก็ไม่รู้ เอ็งถามมันสิ
ผมหันไปมองตู้เสื้อผ้าอีกรอบ คราวนี้เห็นน้ำสีดำคล้ายเลือดที่มีกลิ่นเหม็นค่อยๆไหลออกมาจากขอบตู้ด้านล่าง พร้อมกับเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นที่ดังจนน่ากลัว มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทันใดนั้นประตูห้องน้ำที่อยู่ปลายเตียงก็เปิดอ้าออก ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งที่มีอายุยืนจังแก้อยู่ในห้องน้ำ มือข้างหนึ่งถือปืนลูกโม่สีหน้าทะมึงทึงดวงตาทั้งสองขาวขุ่น เนื้อตัวเขียวคล้ำช้ำเลือดช้ำหนองดูน่ากลัวมาก ผมถึงกับยืนตะลึงตาค้างกับสิ่งที่เห็น แล้วชายคนนั้นก็ยกปืนขึ้นเล็งไปที่ตู้เสื้อผ้า อึดใจเดียวเสียงปืนก็ดังก้องไปทั่วจนผมสะดุ้งรู้ตัว ป้าช่วยกรีดร้องอย่างตกใจ ผีหลอกผีหลอกก่อนจะวิ่งหายออกไปจากห้อง ผีหลอกเหรอวะ ไม่รอช้าผมรีบเพ่นออกห้องตามป้าช่วยไปติดๆด้วยความลุกลี้ลุกลนทำให้ป้าช่วยล้มก้นจำเบาถลายตัวลงไปตามขั้นบันได ผมทำอะไรไม่ถูกแวบเข้าไปหลบอีกห้อง ยืนแอบอยู่ตรงช่องหลังประตูห้อง ภาวนาให้ผีผู้ชายคนนั้นอย่าเข้ามาเจอเลย สักพักผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆของคนเดินเข้ามาในห้อง มีกลิ่นสาบสางอย่างรุนแรง มันมาแล้ว หัวใจผมเต้นรัว แต่อยู่ๆมันก็เงียบไป ผมลองยื่นหน้าออกไปดูช้าๆก็เห็นด้านข้างของผีผู้ชายที่น่าเกลียดน่ากลัว มันกำลังก้มลงไปมองใต้เตียง ยื่นมือที่ถือปืนเข้าไป แล้วเสียงร้องไห้อย่างหวาดกลัวของเด็กก็ดังขึ้นอีก ผมได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด แล้วทุกอย่างในห้องก็กลับมาเงียบอีก ผมได้แต่ยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกสมองว่างเปล่า รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ก็มีของเล่นชิ้นเล็กๆกลิ้งมาโดนเท้าผม แล้วชิ้นที่สองที่สามก็กลิ้งตามมา ผมหัวใจหล่นวูบสวยแล้วกู ในใจตอนนั้นพยายามนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ หน้าหลวงตาที่วัดภาวนาให้ช่วยผมด้วย แต่เหมือนจะไม่มีใครช่วยผมได้ เมื่อมีมือข้างหนึ่งที่เขียวคล้ำจับที่ขอบประตูที่ผมซ่อนอยู่ มันเปิดออกช้าๆจนเห็นผมที่ยืนอยู่ ร่างของชายที่ตาขาวขุ่นยืนถลึงตาอย่างไม่พอใจ ตอนนั้นผมสติหลุดจำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรต่อ จำได้แต่ว่าผมแหกปากลั่นเหมือนคนเสียสติ วิ่งชนร่างของชายคนนั้นออกมาจากห้อง พอรู้ตัวอีกทีก็มายืนหอบขาสั่นอยู่ที่หน้ารั้วบ้าน พอป้านิดกับป้าช่วยนั่งดมยาดมกันอยู่ และมีชาวบ้านอีกสองสามคนคอยพัดวีให้ป้าป้า สักพักพวกเราได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในบ้านอีกหนึ่งนัดก็พากันตกใจ แล้วเรื่องราวหลังจากนั้นก็เป็นไปตามที่ทุกคนคิดนั่นแหละครับ ป้าช่วยกับป้านิดเล่าให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้มีเพื่อนบ้านได้กลิ่นเหม็นเน่าจากบ้านหลังดังกล่าว ประกอบกับไม่เจอคนในบ้านมาหลายวันแล้วจึงแจ้งตำรวจ พอตำรวจมาตรวจก็เจอศพอยู่ที่ชั้นสองถึงสามศพพ่อแม่ลูกก็เลยประสานกู้ภัยเข้ามาเก็บศพ ซึ่งบ้านหลังนี้เจ้าของหมู่บ้านทำสัญญาให้ผู้เช่ารายใหม่ไว้ก่อนตั้งหนึ่งเดือนแล้ว พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็จำเป็นต้องรีบทำความสะอาดบ้านให้เสร็จโดยเร็วก่อนที่คนใหม่จะเข้ามาอยู่ ป้าช่วยไปจ้างผมมาช่วยเพราะคิดว่าเคยเป็นพระคงไม่กลัวผี ผีคงจะกลัวผมมากกว่า แต่ผิดคาดครับไอ้ผมนี่แหละกลัวผีมากแล้วผีก็ไม่กลัวผมด้วย สรุปแล้วเย็นวันนั้นพวกเราไม่สามารถทำความสะอาดได้ และก็ไม่คิดอยากกลับไปทำอีก ซึ่งหลังจากนั้นใครเข้าไปทำความสะอาดต่อจากพวกเราต่างก็เจอดีกันหมด จนต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนั้นไปหลายวัน ผู้เช่าที่ว่าจะมาอยู่ก็ยกเลิกสัญญาไป เจ้าของหมู่บ้านเลยตัดปัญหา โดยการทุบบ้านหลังนั้นทิ้งเสียเลยแล้วทำพื้นที่ตรงนั้นเป็นสวนสาธารณะให้คนในหมู่บ้านได้ใช้สอยร่วมกัน ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนลือกันว่า กลางคืนดึกเดินมักเห็นเด็กนั่งชิงช้าอยู่คนเดียว หรือบางคืนก็เห็นผู้หญิงยืนไกวชิงช้าให้กับเด็กด้วย ทำให้เวลากลางคืนไม่มีใครกล้าผ่านไปแถวนั้นเลย ซึ่งสาเหตุและปัญหาที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนี้ขึ้นผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ชาวบ้านก็เพียงแค่บอกว่า คืนนั้นได้ยินเสียงคล้ายกับปืน ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ แต่พวกเขาหมดสัญญาเช่ากำลังจะย้ายออก อาจจะเป็นปัญหาเรื่องเงินก็ได้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ นับเป็นประสบการณ์ขนหัวลุกมากๆจากใจของอดีตพระมหาคนหนึ่งเลยครับ เรื่องนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่ว่า ไม่ว่าปัญหาชีวิตเราจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน ก็ไม่ควรแก้ไขด้วยการทำร้ายคนในครอบครัวหรือทำร้ายตัวเองเพื่อหนีปัญหา ทุกปัญหาย่อมมีทางแก้ไข ใจเย็นๆพูดคุยกันเปิดใจหาทางแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน ปรึกษาคนที่เราไว้ใจและพึ่งพาได้ ความรักและความเข้าใจคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ครอบครัวผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปได้ ถ้าใครกำลังเจอปัญหาอยู่ อย่าเก็บไว้คนเดียว ให้พูดคุยและหาทางออกด้วยสติกันนะครับ ขอบคุณแฟนๆชาวสัมผัสสยองที่ติดตามรับฟังมาจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลตัวเองและคนที่คุณรักให้ดีด้วยนะครับ